โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่น
สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับผมช่อง HUMANS GAMER นะครับ วันนี้จะพาไปทดสอบเสียงไมค์นะครับไมค์ที่สั่งมาใหม่นะครับกับอะแดปเตอร์แปลงของ Gopro นะครับ จะขอดูก่อนครับกล้องมันถ่ายไหม โอเคนะครับถ่ายอยู่นะครับ ตอนแรกสั่งอะแดปเตอร์มาได้หลายวันแล้วนะครับแต่ว่า ไมค์ที่ต่อกับอะแดปเตอร์นะครับมัน ใช้ไม่ได้นะครับผมเสียงไม่ออกเลยนะครับก็เลยได้สั่งใหม่นะครับ ตอนนี้ของก็มาถึงแล้วเดี๋ยวพาลอง ขี่รถดูนะครับรถทดสอบดูนะครับว่ามันจะโอเคไหมนะครับ รถไม่มีน้ำมันด้วยนะครับชิบหายละ ไม่รู้ว่ามันจะได้ยินไหมนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วไปลองขี่ดูกลับมามันไม่มีเสียงนะครับ จะเปิดประตูบ้านกันนะครับ ยางรถมีลมไหมนี่ ยางไม่มีลมเลยนะครับ มันอาจจะได้ยินเสียงหายใจแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าไมค์อยู่ข้างจมูกเลยครับยังไม่มีที่เก็บนะครับยังไม่เก็บสายนะครับ เดี๋ยวพาขี่ลองดูใกล้ๆแถวนี้นะครับ รถไม่มีลมล้อไม่มีลมนะครับจอดนานนะครับ ก็ในหมู่บ้านนะครับไม่ควรขี่แรงนะครับผมเดี๋ยวเกมนะครับ ก็แดดร้อนชิบหายนะครับ ถ้ามันเสียงใช้ได้ก็ต่อไปคลิปก็จะไม่เงียบแล้วนะครับ ก็จะสามารถพูดได้นะครับ ผมขี่รถไปบนไปได้นะครับ แต่ก่อนคือไม่มีตัวแปลงไมค์นะครับ มันก็เลยเสียงดังนิดนึงนะครับเอ้ยมันก็เลยเงียบนิดนึงนะครับ ก็น่าจะโอเคครับ เพราะว่าไมค์ตัวนี้ผมได้ลองดูที่บ้านนะครับ มันพูดดูมันก็เสียงชัดเจนดีนะครับ วันนี้น่าจะไม่มีตำรวจนะครับ เพราะว่าตำรวจไป กินอาหารหมดนะครับ วันนี้ แต่ก่อนนะครับ มันไม่ใช้ไมค์นะครับ มันจะได้ยินเสียงลมนะครับ แบบ ถ้าขี่ประมาณ60มันก็จะเสียงลมเข้าเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ขับไปหา ที่จอดสักหน่อยครับตอนนี้แดดร้อนครับ เดี๋ยวหาศาลาจอดก่อนครับผมเจ็ดแบบ มันก็จะตัดเสียงคนพูดนะครับ แต่นี้มันน่าจะลดเสียงลมได้ยินเสียงพูดไป ในระดับหนึ่งนะครับ คิดว่านะครับ เบื่อมากครับไอ้พวกขับรถนี่ครับ แต่ว่าก็ มีน้ำใจครับ มีน้ำใจให้เขาไปบ้าง ก็ขี่ปกตินะครับ ถ้าไม่ใช้อะแดปเตอร์แปลงครับ ขี่ขนาดนี้ลมมันเข้าแล้วนะครับ รถขี่แรงไม่ได้นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นหัวนะครับ งั้นเดี๋ยวขี่มาเทสดูประมาณนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเลี้ยวกลับนะครับ รถเหมือนจะเบรกไม่อยู่นะครับ มีลมไหมนี่ รถไม่ค่อยได้ขี่นะครับ เดี๋ยวเขา จุนคาบูแป๊บหนึ่งนะครับ แถวนี้ก็ไม่มีบ้านคนนะครับ เป็นถนนเส้นไปอำเภอนาโพนะครับ ถ้าเลี้ยวไปนี่ก็เป็นหนองสองห้องนะครับ น้ำมันก็จะหมดแล้วนะครับหวังว่ามันจะได้ยินเสียงคนพูดนะครับผม พอออกมาขี่ถ่ายรอบนึงแล้วนะครับแต่ว่าเสียงไม่มีนะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับไม่ดังเลยนะครับ ใช้ไมค์ผิดนะครับ มันก็ไม่ดัง ก็ได้เสียตังค์ซื้อมาอีกนะครับ ก็ไฟบอกเกียร์นะครับแต่ก่อน เดี๋ยวนี้แต่ก่อนมัน ยกเครื่อง CB ใส่นะครับแล้วเรียงไฟใหม่ แต่ตอนนี้เป็นเครื่องเดิมโซนิกนะครับมันก็เลยเกียร์5เป็นเกียร์4นะครับ เกียร์2เป็นเกียร์1เกียร์1ขึ้นเป็นเกียร์2นะครับมันก็เลยจะงงๆนิดนึงนะครับขี่รถ ก็ยังไม่ได้ รื้อทำนะครับ เดี๋ยวว่างๆก็ทำนะครับ ในหมู่บ้านนะขี่เบาๆนะครับเดี๋ยวเกมนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับมาทดสอบไมค์เฉยๆนะครับ ไฟเลี้ยวหลุดอีกโอ้เวรกรรม เดี๋ยวจะ ตัดคลิปดูนะครับว่ามันจะมีเสียงไหมนะครับถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ